ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
<laughs> วันนี้เรามาเดทกันนะคะ เป็นครบรอบหนึ่งปี It's our one year anniversary, right?
对啊
What are we going to do today?
Eat
Eat what?
กิน
กินอะไร
อาหาร
กินอาหาร
French
อ่า อาหารฝรั่งเศส เย้ ตอนนี้ก็อยู่หน้าร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวหมุนให้ดู 你觉得好吃吗？
还没吃啊。
ไม่มี <laughs> 好 Let's go. จะบอกว่าเป็นร้านที่สมกับที่ยูจองนะคะ เพราะว่าอะไร มืดหมดเลยจ้า คือนางอะชอบสีดำเนาะ
哎，สวัสดีครับทุกคน
ใช่ไหม
I think like this restaurant is no wonder you are the one who booked here because normally you really like black color.
对啊
对啊。
对吗 <laughs> แล้วก็ที่นี่นะคะ ก็คือแบบตีมาในความมืดนะคะ ทุกอย่างมืดมากค่ะ แต่ก็ดูดีนะ ชอบ ดูแบบว่าความพิศวงเล็กๆ How how can we book here?
On internet.
And you need to pay first, right? Before you can อ๋อ
哦，
ก็คือเวลาจองก็คือเข้าไปจองในเว็บ แล้วก็ใส่เลขบัตร credit card เพื่อเป็นการจองว่าเราจะแบบว่าไม่เบี้ยวไม่มาอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็พอมาถึงปุ๊บเนี่ยก็คือเราไม่ต้องสั่งอะไรเลยนะคะ ก็นั่งรอเพราะว่าเขาจะมีแบบเซตอาหารที่แบบว่าทางเชฟเขาเตรียมไว้ให้อยู่แล้วใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> แล้วเดี๋ยวรอดูกันนะคะว่าวันนี้จะได้กินอะไรบ้าง เย้
เย้ Go go go.
ทุกคนแอบดูตอนนี้เชฟกำลังเริ่มทำแล้วนะคะ นี่ฮะ เป็นอะไรอะมองไม่ออกนะทุกคน นี่
อืม
Do you have anything to tell me for one year?
รักเธอมากมากมาก
จริงเหรอ
真的
จริงเหรอ <laughs> Anything else?
อืมมีความสุข
มีความ
ผมมีความสุข
ผมมีความสุขเหรอ Can you tell me how much you love me?
Like like Bangkok.
Like Bangkok. 为什么 Bangkok?
Bangkok is big.
Bangkok is big.
对啊，
Do you remember I told you before that I love you as big as Sun Moon Lake?
知道，全部 很小。
Sun Moon Lake is bigger 吗
But Bangkok is bigger.
Which one bigger?
Bangkok,
Sun Moon Lake ปะ
Bangkok,
Sun Moon Lake
Bangkok.
<laughs>
I cannot do this.
Cannot.
Cannot.
<laughs> ลี่เคยบอกเขานะคะว่าแบบว่าเราไม่สามารถทำแบบอย่างนี้ในที่สาธารณะที่ไทยได้นะทุกคน
<laughs>
แต่ว่านางอะชอบทำ
ได้เหรอ
ไม่ได้นะตอนแรกก็ไม่เชื่อแต่ว่า
ได้
พอเราเห็นวัยรุ่นที่ไต้หวันอะเวลาเขาแสดงความรักกันอะเขาจะจุ๊บกันแบบในที่สาธารณะเป็นเรื่องปกติเลยทุกคนอันนี้คือเป็นเรื่องปกตินะคะ ที่เขาแบบว่าโอ้มานิดหน่อยอะไรอย่างงี้
Come come Taiwan do this.
ทำไมมันดูดิเชียเชีย เขามีมาอธิบายนะคะว่าคืออะไรบ้าง They tell tell the viewer what she said. What is that?
She said, "อร่อยอร่อยอร่อยกินกินกินอร่อยอร่อย
<laughs> 不是啦 What she say?
She introduced this meal. Like this flavor tastes like Southeast Asia.
Oh really? อ๋อ รสชาติเหมือนแบบ Southeast Asia นะคะ
The meat
อืม
is juicy.
Wow, what meat is that?
Pork.
อ๋อ เป็นหมูนะคะที่มีรสชาติแบบ Southeast Asia อ่า ก็คืออาหารบ้านเรานั่นเองจ้า So it's actually my hometown food.
对啊，
อ่า <laughs> Why you told me that it's French?
曼曼谷有吗？
<laughs> ฟูจิเตามีไหมคะที่ไทย เดี๋ยวลองชิมดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง
First one eat egg. Even egg tastes really good.
That is not pork, it's shrimp. What meat is that?
Pork, pork, pork.
นี่นะคะ เดี๋ยวจะลองกินดูนะคะ มันคือกุ้งนะทุกคน มันไม่ใช่หมูอืมทุกคน มันคือเมี่ยงคำ มันคือเมี่ยงคำ
好吃吗？好吃吗？
It's Thai food.
真的吗？
อืม
I like grass.
อืม
好吃啊。
มันมีกลิ่นของแบบใบเมี่ยงคำอ่ะ แล้วเขาไม่ใส่มะนาวใส่อะไรอย่างเงี้ย ที่แบบรสแบบเมี่ยงคำเลยอะเขาถึงบอกว่าเป็น Southeast Asian เข้าใจแหละทุกคนอยู่ก็คืองงตั้งแต่มาจองแล้วนะว่าเป็นร้านอาหารฝรั่งเศส ฝรั่งเศสยังไงเนี่ยมีเมี่ยงคำด้วยเหรอจ๊ะ
Maybe it's mixed.
<laughs> อ๋อ fusion นะอืม
对。
How do you feel? Is it your first time try this kind of taste?
Awesome, awesome.
อื ม
And the shrimp is really juicy. It's so different.
Do you like the taste?
Very like.
อืม เดี๋ยวพากลับไปกินเมี่ยงคำบ้านเรานะคะ
I can eat every day.
เดินมาอ๋อแล้วนางก็มีแบบว่าเป็นเหมือนคีนัวเหรอ อืมแอบดูก็คือจานสองกำลังจะมาแล้วนะคะเชียมีคนอยากถ่ายรูป What did he say?
I use the Japanese way to cook this pig blood.
ตอนแรกที่เห็นเราดีใจมากเรานึกว่ามันคือฟัวกราไว้ทุกคนแต่มันไม่ใช่ มันคือเลือดหมู ก็เดี๋ยวลองกินดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะลองกินนะคะว่าเลือดหมูเป็นยังไงบ้าง อ๋อ มันเป็นเลือดหมูจริงด้วย คนมันคือข้าวข้างใต้ตรงนี้มันเป็นข้าวผสมเลือดหมูที่เป็นอาหารไต้หวัน
อร่อย
รสชาติคือเขาบอกเขาใช้ซอสไก่อะไรก็ไม่รู้อะมันประหลาดอะทุกคน <laughs> เราเข้าไม่ถึงแต่คนไต้หวันบอกอร่อย อาจจะแบบว่าเป็นรสชาติที่อร่อยของคนไต้หวันนะคะ
Good.
I think this one is also not French, right?
Yeah.
มีความแบบว่าอาหารไต้หวันนะอันเนี้ย
I like call Europe.
อืมแต่ดี
Cheers. This restaurant, they have a specific amount, and people will take reservation on internet, so they will not waste their food. They just prepare uh
The exact amount.
exact amount.
นี่นะคะ เมนูต่อไปเขาก็จะทำมาแบบพอดีโต๊ะที่มาจองวันนี้เลยเนาะ มาแล้วนะคะ อันนี้ เป็นแบบว่าจานลายลายกระหนกลายจีนอ่ะ เขาว่าไงคะ
Seafood soup.
Seafood soup. I can smell some kind of truffle.
Yeah, oh yeah.
มีเหมือนมีทรัฟเฟิลอยู่ข้างในซุปนะคะ ว้าว สวยมากเลย
อันนี้อย่าอย่ามากอย่า
ใหญ่มาก
อย่า เยอะมาก
โชว์โชว์กล้องโชว์กล้องโอ้ใหญ่มาก
เยอะมาก
ใหญ่
ใหญ่มาก
ใหญ่
ใหญ่
มาก
มาก
对 One more time.
ใหญ่มาก
对呀อืม That soup is so good.
So sweet.
对啊ซุปคือดีมากนะคะ แบบมีกลิ่นแบบทรัฟเฟิลหอมฟุ้งออกมาจากน้ำซุปเลยอ่ะ
เก่งมาก
เบเก่งมาก is to tell someone that good job.
I mean chef chef เก่งมาก
อ๋อโอเคเชฟเก่งมาก เรามาลองกินหอยกันดูนะคะ How do you feel?
So satisfied, really. But and when you eat, like, because it's big, so you can totally feel the meat.
Really? อืม真的真的อ
Oh, you see.
ื มหอยหวานมากค่ะทุกคนเอาชื่อมา
好吃。
อืม แต่ว่านี่ไม่มีอันไหนที่เป็นฝรั่งเศสเลยนะคะ อันนี้ก็ยังดูแบบว่าไต้หวันจีน อ๋อ หรือว่ามันใส่ทรัฟเฟิลลงไป มันอาจจะผสมตรงนั้น
对啊。
ชอบหอยมากอะทุกคน
哦
เอาจริงๆถ้วยสองเมื่อกี้ที่เป็นไต้หวันอะไม่ผ่าน <laughs> แต่อันเนี้ยได้เลยพูดภาษาไทยไม่มีใครรู้เพิ่มมาอืม มีเห็ด หอมนะคะ
so sweet.
They I don't like this kind of
给我
mushroom, but I want to taste a little them.
OK 吗？
อืม不要啊
不要哦。
<laughs> อันนี้เป็นก้อนหมู There is this pork. Do you think is it pork?
Pork, yeah, pork.
อืม我给你
ไม่ชอบ
อืม แต่น้ำซุปผ่าน น้ำซุปคือดี อืม มีผักด้วยนะคะ真的吗
Stop, stop. 嗯
คู่มา
嗯
คู่มา
，two,
คู่มา
two,
คู่
ไม่ two,
bitter
no.
ทำไมพูดจริงกับนางแล้วนางเป็นคนใจร้อน
苦苦。
คูอ๋อ ออก accent ไม่ดีเองคูอืม ปกติเราไม่กินผักนะทุกคน ถ้าขมถ้าแข็งอะไรเงี้ย อันนี้คือแบบนิ่มมาก อืมเอาชื่อเลยเช่เช่นี่
อ่า
ขอบคุณนะคะที่พามา
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอ ตรงนี้เป็นเมนูแบบว่าค็อกเทลนะคะ สามารถสั่งเพิ่มเติมได้ เขาก็จะมาแบบว่าเสิร์ฟอย่างนี้ ทุกคนเมื่อกี้เขาเอาอุปกรณ์การกินมาให้เพิ่มนะคะ ก็คือมีมีด แล้วก็มีส้อมนะคะ แล้วเมื่อกี้ยูว่าไงนะ What did you say?
Like Squid Game. We finish a lot of games and then they give us knife.
<laughs> อือหือ
Everybody here is our enemy.
Really? You also my enemy because the winner can be only one
No,
真的
can be two.
Can be two. 好啊
ทุกคนตรงนั้นนะคะ เป็นแบบว่าเนื้ออะไรก็ไม่รู้ แล้วเมื่อกี้ยูก็บอกว่าเฮ้ยอันนั้นเนื้อวัวหรือเปล่านางแบบไม่ได้ถามมานะคะ ว่าแบบมีเนื้อวัวไหมเพราะว่าเชอรี่ไม่กินเนื้อวัวนะคะ
นี่ก็เลยเตรียมจะโกรธแล้วค่ะ ว่าทำไมไม่เตรียมมาก่อนนะ ก็รู้ว่าเราไม่กินเนื้อวัว为什么你不กินเจ
哇，这带了，
<laughs> อะไรนะ
哇，这带了，
นางก็เลยบอกกลับมาว่ากลัวจะตายแล้ว แล้วนางก็รีบเช็คนะคะ สรุปว่ามันคือเนื้อเป็ด มันไม่ใช่เนื้อวัว ก็เลยรอดตัวไป What did you say again?
挂这带了。
<laughs> ถามเอ็นดูเนี่ยโกรธไม่ลงอีกแล้วนะ How do you feel when you know it's duck?
I survived 了。
<laughs> You survive?
对，
You almost die in the Squid Game.
对呀。
<laughs> ใบอะไรอะทุกคนใบอะไรอะ <laughs> ชื่อ什么叶
打泡叶。
大泡叶不是啦。
哦，This is duck.
เย้เป็นไหมอะ
Crispy.
Crispy
嗯
อ่า แบบตรงหนังเป็ดอะคือกรอบอะกรอบกำลังดีอะทุกคน แล้วก็เนื้อเป็ดนุ่มมาก
Crispy, very crispy, and not too stiff when you eat.
It melt in your mouth, right?
Yeah, not directly.
嗯，嗯，我觉得这个是最好吃的。อืม
最好吃的。
อันนี้เหมือนแบบเป็นจานพีคสุดแล้วนะคะ ดีนะไม่ใช่เนื้อ ไม่งั้นอดกินแล้ว แวะมาห้องน้ำขอถ่ายนิดนึงนะคะ น่ารักมากดูสิแบบเป็นธีมน่ารัก มีที่ล้างมือของเอโซด้วยนะคะ มาลุ้นเมนูต่อไปกันนะคะ อาหารญี่ปุ่นหรือเปล่า ซูชิหรือเปล่า 谢谢。
的吃法，那上面有搭配安格斯的。
一杯。Why?
哇
Why? Why I cannot eat this one?
哇呀，牛啊
<laughs>
I know one way. Your your beef give me, I give you my rice. 这样子，
我生气了，
生气了，
嗯，我生气气了。
生气了。
对，OK 啊，没关系，我可以吃，我可以吃饭，我给你牛，OK 吗？
对呀，
กินไม่ได้นะคะ
对
ยกให้นางไป
I help you.
嗯
请你莫面讲水。
因为你忘记了。
没有啊，哎，OK，这这个不好吃哦。
<laughs> 真的吗？นางบอกว่าไม่เป็นไรนะที่เธอไม่ได้กินเพราะมันไม่อร่อย เป็นวิธีปลอบใจนะคะ อืม How do you feel?
ไม่อร่อยมากเลย
<laughs> ไม่อร่อยไม่อร่อย
ไม่อร่อยไม่อร่อย
<laughs> เคยตกลงกันว่าแบบถ้าไปร้านอาหารไหนแล้วมันไม่อร่อยให้พูดภาษาไทยเพราะว่าว่าเจ้าของร้านจะได้ไม่เสียใจ เพราะว่าเราเข้าใจกันสองคนใช่ไหมยู
嗯。
ก็เลยเป็นโค้ดนะคะ ถ้าไม่อร่อยให้บอกว่าไม่อร่อย <laughs> จานสุดท้ายมาแล้วค่ะ ไอติมกับขนมเค้กนะคะ แล้วก็มีองุ่นโอ้ looks good อืม อืมหวานเจี๊ยบ เหมือนไอติมวานิลลาแล้วใส่ดอกไม้อะ ดีเจเธอจะไม่ยาก
好吃啊。六特冰华斋，
อะไรนะ
冰华斋，六特冰华斋，电话斋，
จริงเหรอ
六特电话斋，
จริงเหรอ
六特电话斋，
จริงเหรอ
听
จริงเหรอ
听
Where did you learn this word from?
from internet.
From internet. ตอนช่วงที่จีบกันใหม่ๆทุกคน
Yeah.
นางอะก็ส่งเสียงทางไลน์มา แล้วแบบปกติก็คือพูดภาษาอังกฤษกันใช่ไหม แต่วันนั้นนางส่งมาเป็นภาษาไทย แล้วนางก็ส่งมาว่ารักเธอเต็มหัวใจ แล้วนี่ก็แบบว่ายืนเขินอยู่คนเดียวหน้ามหาลัย เพราะว่าแบบว่าตลกว่านางแบบส่งภาษาไทยมาด้วย แล้วก็แบบเป็นคำแบบที่เลี่ยนมากอะไรเงี้ย
Learn this sentence.
Learn this sentence เดี๋ยว คะ
I tell Thai people learn this sentence.
<laughs> ว่าฉันว่า
I'm not Thai.
<laughs> What you want to say?
Normally, I don't eat sweet,
อืม
but I can finish this one. 好吃啊，没了。
好吃没了ปกติอ่ะไม่ชอบกินของหวานเลยทุกคน แบบถ้าหวานกันมันนิดนึงนะบ่นละเรื่องเนี้ยสำหรับเรายังหวานเลยอะแต่นางบอกว่าอร่อยดีหมดแต่ว่าอร่อยจริง
อิ่มมากเลยเหรอ
อิ่มมากแล้วอืมอร่อยอร่อยไหม
อะไร Sleepy
Really?
忘了啊，
You want to sleep here?
ไปนอน
ไปนอนเหรอ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปงานฮาโลวีนกันต่อ
ไปนอนแค่นี้เลย
แค่นี้แหละอร่อยอ่ะ
อะไรมั้ง
อืมดอกอะไรไม่รู้อะทุกคนนี่คือดอกอะไรเหรอ มันมีรสชาติอ่ะมันไม่เคยคิดว่าดอกไม้จะอร่อยได้เลยอ่ะ ปกติดอกไม้มันจะขมอ่ะ อันนี้อร่อยอ่ะ
谢谢谢谢。
อ๋อ 谢谢อุ้ยน่ารักมากเลย对谢谢你 They you told them to write this thing down.
哎呀，
Wow.
I know 有有病，所以 I write this word.
No อ่ะ <laughs> you forgot about this, but you got this thing, so I forgive you อ่ะ <laughs> มีเซอร์ไพรส์ตอนท้ายนะคะนึกว่าจบแล้วนี่เตรียมอิ่มเตรียมกลับบ้านแล้วจ้า ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจะเป่าแล้วนะคะ One two three เย
Happy birthday!
้ One year เลย
Happy birthday!
No, happy anniversary.
No, happy you you and Cherry's birthday.
对呀，谢谢
OK，拜拜。
เย้มากินกัน我要吃你吃你ได้ไหม
ไม่ได้
为什么ไม่ได้
嗯，痛了，
ฮะ
没了。
没有了อันนี้เป็นค่าเสียหายทั้งหมดนะคะ สองคนรับบทคนจ่ายตังค์เย้ นี่ร้านที่มากินกันวันนี้นะคะ Le Duet 谢谢你
ไม่มีตังค์แล้ว
<laughs> ไม่มีตังค์แล้ว ขอบคุณนะคะ
可以了，
你有很很多钱我知道
没有了。
<laughs> 你比我有钱吗？
不啦。
真的。
ตอนนี้แวะมาที่แถวไทเป วันโอวัน แล้วนะคะ แล้วก็มาแวะห้างเปลี่ยนชุดเตรียมออกไปลุยแล้วค่ะ
ทุกคนตอนนี้เราแปลงร่างเป็นเด็กผีแล้วนะคะ ในเรื่อง Squid Game แล้วก็มาอยู่กันที่ซินอี้จ้า ตอนนี้ทุกคนถอดหน้ากากหมดแล้ว คือเมื่อกี้แบบว่าเป็นคนดัง <laughs> มีคนมารุมขอถ่ายรูปเยอะมากนะคะทุกคน เออถ่ายรูปจนเหนื่อย บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ ก็มีหลายคนแบบว่าแต่งตัวเป็นตัวละครต่างๆ มาเดินกันเนาะ แล้วก็แบบผลัดกันถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีเด็กๆมาขอถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย แก๊งเราก็คือเหนื่อยกันหมดแล้วจ้ะ ไม่ไหวแล้ว โดนถ่ายรูป ถ้าเก็บเงินนี่เรารวยเลยนะเนี่ยเมื่อกี้ <laughs> Babe, why you take off your mask?
So tired.
So tired?
Yeah, all sleep.
Hey, boss ค่ะ How do you feel to become a boss in Squid Game?
I feel I'm rich.
You rich? <laughs>
And wear a mask, my voice will change.
Oh, I see. 你要说什么？
Do you want this back?
我要啊。
我没有钱了，
为什么 boss 没有钱呢？
因为 I just spend money for restaurant.
哈哈哈哈哈！
No money.
嗯，restaurant ชื่ออีเตียนเตียนนะ
没有了。
<laughs> อุ้ยดูตรงนี้น้องตัวใหญ่มาก มายืนอยู่ที่ซินอี้นะคะ ตัวเบิ่มมากโอ้ยน่ารักหมาใหญ่มากดูดิ เด็กตัวเท่านั้นเองอะหมาตัวเท่านี้มีแก๊งซินเดอเรลล่าก็มานะคะ นี่ก็จะมีแบบเด็กไต้หวันมา แต่งตัวเป็นต่างๆกันนะคะ มากมาย ฮาย <laughs> ขอขอถ่ายรูปให้เจ้าให้เจ้า มีผู้เล่นนะคะ นี่นะคะทุกคน แก๊งเรามาเจอกับผู้เล่น <laughs> แต่งตัวกันแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> 你要升阶吗？ <laughs> บายบาย
ยูเป็นหัวหน้าอยู่คนเดียว
มีบอส มีบอส ทุกคนมีคน cover เป็นเจ้าแม่กวนอิม มากับแก๊งเพื่อน ตรงนี้ก็คือมาถ่ายรูปเล่นกันนะคะ เพราะว่าแบบไฟอลังการไอ้นี่เลยละมา
还没，
ให้เมลอน
还没。
<laughs> อ๋อน้องขี่ไดโนเสาร์ไปแล้วขี่ไดโนเสาร์ <laughs> Have you been in this kind of event before, Mom?
No, lazy.
Lazy? Why this year you join?
因为处理啊。
<laughs> เขาตรงนี้แบบว่าใส่สีเสียงมากค่ะ ทุกคนเมื่อกี้เราอยากมานั่งร้านนี้นะคะ แต่ว่าคนต่อคิวสามสิบคิว <laughs> เพราะเราก็เลยเป็นศาลไร้เจ้านะคะ ไม่มีที่ไป คนต่อคิวสามสิบคิวพักก่อน ร้านน่าจะปิดก่อน เออ ไปหาเซเว่นกินแล้วเดินนั่งๆเจอน้องไดโนเสาร์สอง วัว <laughs> 看得到吗？看不到，อ๋อมองไม่เห็น บอสมานั่งพักแล้วนะคะตอนนี้ Hi boss, how's today, boss?
Too tired.
Too tired?
Yeah.
<laughs>
I want to back home right now. Remember to subscribe.
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Cherrytale ด้วยนะคะ
เย้
บ๊ายบายแค่นี้แหละเจอกัน
ก็ทั้งหมดก็เป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ช่อง Cherry Tale ให้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถติดตาม ไอ จี ของพวกเราสองคนได้นะคะ ตรงนี้ตรงนี้เลยนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ เร็วบ๊ายบาย
Bye.